ครับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆครับมารีวิวเจ้าถุงมือนะครับ ก็ ถ้าถุงมือทั่วไปเนี่ยมันก็จะได้ประมาณแบบครึ่งเดียวเนาะประมาณนี้ แต่เนี้ยมันก็จะเป็นถุงมือแบบว่าไซส์ยาวนะเพื่อนๆ ซึ่งยี่ห้อก็ตามนี้เลย เป็นสั่งมาจากประเทศจีนนะ ก็สั่งมาจาก Lazada นั่นเองครับ ราคาอยู่ที่ 460 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ ราคาเป็นแบบ ราคารวมส่งละเรียบร้อยนี่ แล้วก็ มาพามาดูรีวิวนะในราคาที่มันถูกๆดู ตัวนี้ก็จะเป็นพวกด้านนิ้วนะ สามารถที่จะสไลด์โทรศัพท์ได้นะตัวนี้ แล้วก็ ใส่ไปปุ๊บเนี่ยเหมาะมากนะเพื่อนๆสำหรับที่มันเป็นแบบหน้าหนาวอะ่ะ เหตุผลมันหนามาก มันหนาแล้วก็ ถ้าสมมติร้อนสักพักหนึ่งอะ่ะมันก็จะชื้นอับเลย แต่ถ้าสมมติวิ่งรถแบบหน้าหนาวๆเนี่ย คือมือเราจะอุ่นมากเลย นี่ตัวนี้นะ ผมสั่งสีแดงไปนะ แต่ว่าประเทศจีนทาง Lazada เนี่ยเขา ส่งสี ดำส้มมามั้งสงสัยเขาเห็นรถผม เนี่ย ส้มดำ เยอะมั้งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลย ส่งอันนี้มาให้ โดยรวมเนี่ยวัสดุก็ถือว่าโอเคนะ เนี่ย ที่ใช้เนี่ยตัวนี้ มีแถบสะท้อนแสงให้ด้วยนะ นี่ ถ้ามันแบบมืดๆเนี่ยมันจะเห็นเลย มันจะมีแถบสะท้อนแสงให้ด้วย ตัวนี้ก็จะหนึบมาก ตัวนี้จะเหนียวเหนียวเลย เหนียวเหนียวติดกับประกับ คันเร่งได้ดีมาก นี่ตรงนี้แถวแถวนี้ก็เป็นแถบสะท้อนแสงนะ ตัวนี้ก็จะทำเป็นเหมือนลายเคปล่านะ ก็ดูสวยดูลงตัวดีแล้วตรงนี้สามารถที่จะปรับระดับได้นะ นี่ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูกันเลยดีกว่า ถือกล้องมือเดียวนะเพื่อนๆเดี๋ยวใส่ดูมือนึงแล้วกันนะ นี่ ใส่เข้าไปมันก็จะ นุ่มกระชับอ่ะ เดี๋ยว ใส่ก่อนนะ โดยรวมถือว่าในราคานี้นะ ผมว่ามันก็คุ้มค่า คุ้มราคาดีนะ ไม่เกิน500อ่ะ แต่ก็ต้องดูกันว่าใช้ยาวๆจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรา ใส่กันก่อนนะ ประมาณนี้ นี่ลักษณะที่ใส่แล้ว กำ ก็อย่างนี้ แบะก็อย่างนี้นะ ก็ถือว่า โอเคนะ เวลาดึงก็ ดึงออกได้เลย ไม่มีอะไรล็อก ไม่มีอะไรสวมนะ ปุ๊บ ก็ง่ายๆนี่ ก็เอาปากกัดปุ๊บ แล้วก็ดึงตรงนี้ออกได้เลย ก็ประมาณนี้นะ ใครมองหาถุงมือข้อยาวนะเขาเรียกถุงมือข้อยาวในราคาไม่เกิน 500 บาท ก็สั่งได้นะจาก Lazada เข้าไปก็ประมาณนี้หาเอากันเอาเอง ในคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ